ครูหนูก็ว่าหนูโตอินอยู่นะ แต่ทำไมเพื่อนชอบบอกว่าหนูเป็นโตเอียงอะ
เอาตัวอย่างเนอกบาดนี้มาสิแต่งให้
หนูก็มักแฮงทาปากแบบจุดัง ทำ dolly eye ใหญ่แบบหนอนบ้งเพี้ยนก็พากันหัวขวนหนูว่าสั้นก็แต่งตามพอสอจีนเฮ็ดบอกคือเขาตรงไหนสร้อยบอกหนูแหน่
เพี้ยน หนู หนู
เทียตำอิดมาสวยหน้าสวยตาหูขี้กระหลืนหน้าออกก็ตาฮักว่าสัน
หุน
มาไซกุดสั้นตลับแดง SMR มาทาหน้าอย่าให้ขาวโอกโลกไผมีหอยสิวหอยแดงก็ปิดมิดจัดบ่ต้องกลัวหลุยออกจากหน้า เพราะเป็นกุดสั้น semi matte บ่มันบ่เยิ้มติดทนเบิดมื้อเบิดเวนหนูขอลองเฮ็ดอีกเปียงหนึ่งได้บ่ทาง่ายพะโลแค่ปั๊บแป๊บลงไปบนหน้า หน้าก็นวลอุบหุบเลย แต่งหน้าบ่เป็นก็ไซกุดสั้นได้น้อยๆ
เด็ก
แน่ๆ ฮอดผู้เฒ่าก็ไซได้ มื้อนี้มาใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาล และมาโคเลขุมตาพอแคดแลด อย่าทาตาดำโพดมันสิคือบวกควยกรีดอายไลเนอร์ให้หางเจิดขึ้นฟ้า ติดขนตาให้คือขาแมงขี้หน้า ปัดมาสคาร่าให้คิ้วเรียงเส้นไส้ไล่ทาลิปสติกให้ปากเบินเพอเวอร์เกียมเฮ็ดผม ไปอย่างพาหุรัดหาส่งจักหน่อย แล้วมาอย่างสำเพ็งหาเคียงประดับ ใส่มากระดอก แต่งหน้าผู้สาวเสร็จแล้ว เอาแว่นให้เพิ่นแยงแหน่ โอ้โห ค่อยสวยมาก เสร็จแล้ว สวย